โอเคทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับ Demon Slayer Midnight Sun กันอีกแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะบอกจุดนะครับผมว่าบอส Shura มันอยู่ตรงไหนนะครับผมสำหรับใครที่ไปไม่เป็นหรือว่าไปไม่ถูกนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกจุดไปทางไปตีบอส Shura นะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผมโอเคตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่เมืองหลักใช่ไหมทุกคนนะนี่คือเมืองหลักนะครับผมถ้าเราอยู่เมืองหลักเนี่ยเราจะมาเกิดข้างในนี้ใช่ไหมพอเราเกิดเข้ามาพอเราเกิดมาในนี้เนี่ยเราก็เดินออกมานะผมเดินออกมาแล้วก็หันมาทางนี้ผมเดินออกมาหันซ้ายนะแล้วก็ไปทางนี้ครับผม กระโดดข้ามกำแพงไปเลยนะครับผมโอเค แล้วก็กระโดดตรงนี้ ปั๊บ เราก็เดินตรงไปเรื่อยทุกคนคือทางมัน เนี่ยก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะแต่ว่าเราต้องจำให้ได้นะผมเพราะว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยที่จริงใครเล่นแบบนี้มานานก็จะรู้นะว่าบอส Shura มันอยู่ตรงไหนนะครับผมแต่ว่าผมมาบอกสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันบอกจุดไปให้นะผมสำหรับคนที่ไม่รู้นะเผื่อแบบว่าใครยังหาไม่เจอนะครับผมโอเคแล้วก็เดินลงไปเรื่อยทุกคน เดินลงไปเรื่อยนะผมวันนี้ผมไม่ใช้สลิงด้วยนะ ผมไม่ใช้สลิงด้วยนะครับผมเผื่อใครไม่มีสลิงไงโอเคกระโดดขึ้นมาตรงนี้ นะครับผม แล้วก็ตรงไปเรื่อยทุกคนตรงไปเรื่อยเลย แล้วก็กระโดดตรงนี้ขึ้นไปนะผมทุกคน ปีนหน้าผาขึ้นไป ปีนหน้าผาขึ้นไปปึ๊บปึ๊บแล้วก็มาตรงนี้ ปีนหน้าผาขึ้นไปนะครับผมโอเค ปีนขึ้นไป นะครับผม ปีนขึ้นไป โอเค <laughs> แล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆทุกคนนะเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วเราก็มาปีนตรงนี้ ปึ๊บ เนี่ยทุกคนแค่นี้ก็ถึงแล้วนะผมคือทางมันไม่ไกลมากนะผมเราก็ตรงมาเรื่อยๆทุกคนแค่แบบว่า จากเมืองหลักเขาเรียกไงจากเมืองหลักแล้วก็ หันซ้ายไปข้างหลังนะผมแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆเลยนะผมนี่ก็คือ จุดตีบอส Shura นะครับผมมันก็จะอยู่ตรงนี้แหละทุกคนนะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมใครที่ไม่รู้ก็ ผมมาบอกให้แล้วนะครับผมก็หาไม่ยากนะครับผมนี่คือจุดตีบอส Shura นะเราเข้าไปข้างในแล้วก็ไปกด E ไปตีได้เลยนะครับผมเผื่อใครอยากหาชุดอะไรเงี้ยหาของเก็บไอเทมนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย